มาสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่อีซูซุสยามซิตี้วันนี้สำหรับใครที่ เช็คภาพเช็คเสียงกันนิดนึง มา สายกระบะนี่ต้องบอกก่อนว่าคนส่วนมากนี่เล่นตัวเตี้ยตัวสูงเสร็จปุ๊บวันนั้นคุยกับน้ากมลเขาบอกว่าตัวจบจริงๆเนี่ยคือ พี พี วี นะพอน้าก็น่าจะผ่านมาหมดแล้วอันนี้ก็ฟังผู้ใหญ่ไง อ่ะนี่ก็อยู่ห้องรับแขกครับเดี๋ยวเราดูภายในกันคร่าวๆระหว่างที่รอนี่มีไอติมกินด้วยนะเป็นของวอนะแต่กูไม่ได้ค่าโฆษณา <laughs> เออไอติมเหรอ ใช่ <laughs> อ่าอันนี้ก็เป็นห้องรับแขกครับภายในก็ อย่างที่เห็นกว้างมากด้านในก็เป็นห้องน้ำมีป๊อปคงป๊อปคอร์นนะแต่วันนี้ไม่มีเพราะนิวมาไงครับ <laughs> ด้านในก็จะเป็นกาแฟเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้อันนี้ก็เป็นห้องรับรอง อ่าเดี๋ยวเราไปคุยกันว่าโปรโมชั่น ของสาย พี พี วี เนี่ย MU-X ตัว สามจุดศูนย์ เนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างนะครับสำสำหรับคันที่อยู่ข้างหน้าสองคันนี้เป็นตัวจบหมดเลยไป สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ โอ้โห
แจมโบโตจีน สำหรับสองคันที่อยู่ข้างหน้า
ถูกถูกต้องนี่ นี่ สองคันที่อยู่ข้างหน้า
เอาเดี๋ยวให้พี่เอ๋แนะนำตัวก่อน
อ่ามาค่ะ แนะนำสวัสดีค่ะ พี่จ๊ะเอ๋นะคะ ผู้จัดการโชว์รูมอีซูซุสยามซิตี้สาขาเกษตรนวมินทร์ มันก็เจอกับนิวบ่อยมากเลยนะ
คือวันนี้อยากนิวอยากให้พี่เอ๋พารอบที่แล้วไม่ได้พานั่งรถ MU-X
อ๋อใช่ใช่ครั้งที่แล้วเราแค่แนะนำรถกันเฉยๆอ๋อใช่
ของพี่เอ๋ ถ่ายถ่ายเพราะว่าไปใส่ล้อมาปุ๊บก็ถ่ายเลย
เฮ้ยพี่ไปเที่ยวมาแล้วนะ
อ่าทีนี้ เป็นไงบ้าง
โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
กางเต็นท์แบบที่บอกไหม
ไม่ได้กลางจ้ะ
ไม่ได้กางไปแต่ไปลุยเขา
ไปคนเดียวไปนครนายก
ไปนครนายก
อืม ไปนครนายก
ก็ จริงนะถ้านิวไปนครนายกนะจุดกางเต็นท์ทัก <laughs>
อ๋อไม่มีนะกางเต็นท์นะไปคนเดียว
อ่ะ
เอ้ย เอาสบายก่อนเอาสบายก่อน
นี่ผู้ชายสองคนข้างหลังตากล้องนี่ยิ้มใหญ่เลยรู้นะจุดกางเต็นท์คืออะไร
<laughs> ตรงไหนวะ <laughs> เอ้า
<laughs> มาสำหรับตัวนี้คันคันนี้พี่เอ๋เริ่มจากคันไหนก่อนดี
พี่เอาคันนี้
อ่า
เนี่ยสาย เวนอม
ซิ่งด้วย
ใช่ สาย ตัวเนี้ย ตัวนี้ไม่ ตัวเนี้ยจะเป็นรุ่น ขับสี่
ขับสี่
เครื่องสามพันขับสี่นิว
สามสามพันนี่กินน้ำมันไหม
จริงๆแล้วถามว่ากินไหม มันก็กินมากกว่าเครื่องพันเก้าแหละแต่ว่าวัตถุประสงค์ของการใช้งานมันก็ต่างกัน
อ่า
เพราะว่าถ้าคนที่ออกต่างจังหวัดบ่อยๆ หรือว่าอยากได้กำลังเหลือๆ ก็ต้องเป็นเครื่อง สามพัน และตัวเนี้ยไม่ใช่แค่เครื่อง สามพัน เป็นขับสี่ล้อด้วย
เป็นขับสี่ล้อขับเคลื่อนสี่ล้ออันนี้เป็นแบบ
ใช่ ใช่
full time ไปเลย
อ่า พาสไทม์
อ๋อเป็นพาร์ทไทม์
ใช่ เราปรับเข้าง่ายๆเลย ขับเคลื่อนสี่ล้อของ
อ่า
Isuzu เนี่ย คือเราขับไปความเร็วไม่เกินร้อยเนี่ยก็สามารถที่จะขับรถ อ่า ขับเข้าขับ สี่ล้อความเร็วสูงได้
อ๋อก็คือลอยตัวระยะลอยตัวไป
คือหมุนแค่หมุนเอง ใช่เพราะว่าอะไรเราสามารถจะเลือกได้ด้วยการที่แบบถ้าเราเห็นว่าสถานการณ์แบบนี้เราต้องใช้ขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วฝนตกธรรมดาแล้วเราต้องการที่จะให้แบบ
ระยะลอยตัว
สี่ล้อเนี่ยเกาะถนนอะไรอย่างเงี้ยนะสี่ล้อทำงานทั้งหมดก็หมุนคลิกเดียวก็เข้าแล้ว
อ่า อ่า
เขาเรียกว่าแบบเอาไว้เหลือๆบางทีเดี๋ยวนี้นะคนไม่ค่อยได้ไปเที่ยวแต่ว่าต้องการตัวท็อปเพราะว่าราคาของเรามันไม่แรงไง
อ่า
เราท็อปสุดแต่ว่าได้ของเยอะสุดแต่ว่าราคาเราเนี่ยมันไม่แรง
อ่า
ลูกค้าเลือกได้นี่เมื่อ
มันดูดุเลยเนาะ
ดูดุเพราะว่าอะไร
เสริมมิติไปด้วย
ใช่อันนี้เป็นสีดำ
เป็นสีดำ
Black Bavarian Mica อันนี้สีเต็มๆ
ล้อ เขาเรียกชื่อเต็มอะไรนะ
Black Bavarian Mica
Black
แน่
Black Bavarian
Bavarian Mica โอ้โหสีชื่อก็เท่แล้ว
Mica มันสีสีมันฉ่ำด้วยนึกว่านะ
ใช่มันมีประกายแบบออกน้ำเงินน้ำเงินนะ
โอ้โหมากับล้อ Lenso
มากับล้อ Lenso เพราะว่าเราแบบเท่เลยล้อแท้เลนโซ่
ตัวนี้ Flowforming เป็นล้อเบาด้วย
ถูกต้อง นี่ โอฟอร์มิง
เป็นไง เป็น Venom นะครับตัวนี้หกรูร้อยสามเก้า
เวนนอม น่า
ออฟศูนย์
ถูกต้อง
ตัวนี้
เวนนอมห้า
อ่าใช่ครับตัวนี้เป็น Venom ห้าครับ
อ่าเท่ๆเลยนี่สัญลักษณ์
หลังๆนี่แรงบันดาลใจนี่ล้อ Lenso เนี่ยชอบทำดำออกมาเพื่อที่แบบว่า นี้มันจะไม่ซ้ำใครต้องบอกก่อนว่าแหวกแนวไปเลยสำหรับล้อดำดุๆตอนนี้เทรนกำลังมาด้วยครับ
อ่า เออดีนะ ใช่มันจะได้คุมโทนอ่ะจริงๆแล้วโทนอย่างเงี้ยกำลังมาเลย
แทรกแดงด้วย
น่า
แล้วก็สังเกตจุ๊บจุ๊บก็จะเป็นสีแดงเป็นของ
ถูก
Lenso เหมือนกัน
โอ้โหอย่างเท่พี่ชอบเนี่ยครั้งที่แล้วที่พี่บอกว่าพี่ชอบจุ๊บอย่างนี้นะมันเป็นของ
อ่า
Lenso นี่เขาเรียกว่าแบบรายละเอียดนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันพิเศษไง
ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆหมดเลย
ใช่ ใช่ตากล้องอาจจะร้อนนิดนึงเฮ้ยเรา
มัน มันเอามือวางมือ
เราไม่ได้ทา ยู วี กันมาด้วยนะเนี่ยแต่อันนี้แบบอยากที่จะแบบนำเสนอรถจริงๆเลยเพราะว่ามันหล่อมากอ่ะ
เออ แดดเปรี้ยงๆมันเอามือวางมือ
<laughs> อาจจะพองไปแล้ว
อ่า
นี่
ในช่วงล่างอันนี้เสริมด้วยอะไรครับ
โช้ค Profender
อ่า
Queen Series นะคะปรับระดับข้างหน้าได้ตัวท็อปสุดๆอยู่แล้วเพราะว่าเวลาที่เราเอาไปแต่งที่ร้านน้ากมลน่ะลูกค้ากลุ่มพวกแบบมิวของพี่เนี่ยนะไม่แบบ ธรรมดาไม่ได้
อ่า
มาถึงต้องท็อปเลย
มาถึงต้องท็อป
ใช่ต้องท็อปเลยไม่ว่าจะล้อไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะแม็กไม่ว่าจะล้อไม่ว่าจะโช้ค
อ่าล้อยางโช้ค
ใช่ไหม ถูกต้อง
เป็นไง
นี่คิ้วก็ร้านน้ากมลคือแต่งแล้วมันหล่ออ่ะ
คิ้วนี่ก็เบ็ดเสร็จรวมอยู่ในโปรโมชั่นถูกไหมครับ
ใช่แล้วโปรโมชั่นเดี๋ยวสองคันเดี๋ยวเราประกาศพร้อมกัน
อืม นี่แค่เปลี่ยนแม็กนี่สไตล์ก็เปลี่ยนแล้วนะ
ถูกแล้วตัวนี้
คันนี้ออกซิ่งๆหน่อย
ใช่แล้วมันดูไม่เหมือนใครนะตัวนี้นะคะหล่อแบบเอกลักษณ์เลย
อ่า คือเฟี้ยวมาก
ใช่
ซิ่งๆที่สำคัญเป็นล้อเบา
ใช่บางทีเนี่ยปกติเราก็จะติดฮาโลกันซะเยอะ
อ่า
อันนี้เราแหวกแนวมานิดนึง
ฮาโลมันจะออกแนวบึกบึนไปเลยมันก็อีก feel หนึ่งนะ
เออใช่ ใช่ใช่ตัวนี้นี่เวนนอมแล้วก็เป็นการประกอบแบบพิเศษอยู่แล้วใช่ไหมมันก็ล้อเบา
ใช่ครับ เป็นล้อ Flowforming ครับตัวนี้
ช่วยประหยัดน้ำมันได้อีกเห็นไหม
ใครบอกว่า Flowforming ไม่ดุ้งดุ้งเหมือนกันนะแต่แบบว่า
อืม
คือต้องบอกก่อนว่ายางหนาเนี่ย มันโอกาสดุ้งยากมาก
อืม
แล้วต้องบอกก่อนว่าโครงสร้างของล้อ Lenso นะครับรับประกันตลอดชีวิตนะครับสี่สองปีนะครับในกรณีที่ลูกค้าขับไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่กลมสามารถเคลมได้เลยสมมติว่าติดตั้งร้านน้ากมลมา
อ๋อ อ๋อ นี่
เข้าเคลมได้เลย
มันดีตรงนี้เราหลบแดดกันหน่อยแหม่ร้อน เห็นป่ะ
รู้สึกดี
เห็นป่ะว่าจริงๆแล้วนะมิวมันไม่ใช่แค่รถไงมันเหมือนกับว่าเวลาที่คุณไปเที่ยวนะนิวคิดดูดิไปเที่ยวร้อนๆอย่างนี้ยืนรออะไรก็ตามนี่
มันกว้าง หลบแดด
ก็เปิดหลบแดดหน่อยนี่มีโช้คคืนให้
<laughs> โช้คนี้ต้องบอกก่อนว่าวางได้สี่สี่ต้นเลยนะไอ้จริงๆมั่นได้อีกอีกอีกอันนึง
โช้คคืนให้ ใช ใช่อันนี้เขาเรียงยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นี่แล้วก็มีตัวนู้นคืนให้กับลูกค้านะคะ
อ่า
เห็นไหมว่ามันกว้าง
ตัวนี้ นี่ติดฟิล์มยังพี่เอ๋
ยังไม่ได้ติดเลยเพิ่งแต่งมาเสร็จเอง
อ่าเดี๋ยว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 ไปดูคันนู้นว่า
อ่ามาดูคันขาวมาดูคันขาว
เบาะ เบาะจะร้อนเบาะจะร้อนไหมอ่านี่คันนี้จอดกลางแดดไว้นานกว่า
อ้าวมานี่พี่สแตม
ครับ
มาเจอนี่
สวัสดีครับพี่นิวสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ
เอฟ ซีสายซิ่ง
ครับผม
เอฟ ซี สายซิ่ง
อ๋อคนนี้
MU-X น้องสแตมจัดให้นะครับ
เป็นไงครับ
ก็ตอนนี้มามาแนะนำอีกสีหนึ่งแล้วกันเมื่อกี้พี่เอ๋
มันคนละสไตล์จริงๆสีล้อก็ไม่เหมือนกันละ
คนละสไตล์พี่ อ่าคันนี้เป็นสีขาว Dynamite White Pearl นะครับ แต่ตัวรถเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกันนะพี่นิวแต่ตัวเนี้ยพิเศษก็คือล้อ
อ่า
เอ็ม เอ็กซ์ Gravel ใช่ป่ะ
กาเวลครับตัวนี้
ใหม่ๆเลยนะ น้องอาจจะเรียกผิดหรือเปล่าเพราะปกติใส่แต่ เอ็ม เอ็กซ์ Halo
กากาเวลกาเวล
Gravel อ่าปกติเป็น Halo
ตัวนี้
ตัวนี้แปลกตาเลย เป็น
เป็นสายลุยๆหน่อย
ลุยๆหน่อยแล้วถ้าเรียกภาษาวัยรุ่นนะแนวล้ออเมริกาได้ไหมพี่
ล้อใช่ครับเพราะว่าตัวนี้ล้อไม่ได้เหมือนสองชิ้นแต่จริงๆมันเป็นชิ้นเดียวนะแต่มันเป็นมิติล้อที่ว่าเสริมขึ้นมา
นะ อ๋อ
เป็นไง
โอ้เป็นซอซอล่องซอล่อง
ใช่เป็นซอร่องแล้วก็เนี่ยมันเป็นสองชั้น
ครับ มาพร้อมดุมล้อเขียน เอ็ม เอ็กซ์ ชัดเจน Lenso นะครับ
เท่มาก
ปกติแล้วเนี่ย แนวเนี้ยน้องจะจัดให้ลูกค้าส่วนใหญ่เป็น Halo
ทำไมรอบนี้มาดุดุกันจัง <laughs> ที่นี่มาดุดุนะ
เทรนกำลังมาพี่เทรนกำลังมา
ล้อดำเนี่ยนะ
อ่าล้อดำล้อดำแนวแบบว่านี่เลย แล้วพลาดไม่ได้ต้องมากับคิ้วล้อนะกมล คุมโทน นะครับ
ตัวนี้ไม่ได้ทำสีนะตัวนี้จะเป็น
สีดำด้าน
สีดำด้าน
สีดำด้าน ใส่กับล้อ Lenso ลายไหนก็สวย
เฟี้ยวอ่ะ
อ่า
คิ้วนะเนี่ยมันจะเสริมมิติล้อเอ้ยเสริมมิติตัวถังให้มันใหญ่ขึ้นมาพอดีกับล้อ
ใช่ใช่แล้วก็คือรับกับล้อหมดเลยนะครับ
บางคนจะชอบแบบว่าหุบๆหน่อยนะถ้าชอบแบบว่าพอดีซุ้มนะ
ก็
คิ้วคิ้วไม่ต้องก็ได้แต่แต่ถ้าชอบแบบว่าให้ตัวถังมันใหญ่กว่าหน่อย
คิ้วไม่ต้องใส่จะพอดีเลย อ่าวายนิดนึง แล้วแบบดูไม่เกะกะนะพี่นิวใส่ล้อนะมาเนี่ยโอเคเลย
อืม
แล้วล้อตัวเนี้ยนะ เปิดตัวเลย ที่นี่ที่แรก
ที่นี่นี่แรก
ผมกล้า อาจจะกล้าพูดได้เลยเพราะยังไม่เคยเห็นใครใส่
ใช่
นะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็น Halo ใช่ไหมพี่นิว
ใช่ครับส่วนมากจะเป็นฮาโลหรือว่าเวนอมเวนอมตัวพี่เอ๋ก็เริ่มมาแล้วกระแสเดี๋ยวเราค่อยไป
อ่าเริ่มมาแล้วนะครับ
test รถพี่เอ๋กัน
ได้ตัวนี้
ทีนี้ภายในคันนี้ได้อะไรบ้างครับ
ภายในคันนี้ก็เมื่อกี้นี้บอกไปแล้วว่าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นระบบ
อ่า
ปรับแบบเกียร์ไฟฟ้าใบพัดสามารถปรับเคลื่อนสี่ล้อได้ในระยะความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยพี่นิวเราสามารถปรับหมุนหัวเกียร์มาที่
อ่า
four high แต่ในระยะที่จะทำเป็น
อืม
four low เนี่ยแนะนำลูกค้าความเร็วต่ำกว่าสามสิบหรือระยะจอดได้
อ่าอ่า
เลย
four low กับ four high วิธีการใช้สำหรับหลายคนที่กำลังสงสัยอยู่
ครับก็คือเดี๋ยวคุณพี่มาทางนี้เลย
อ่า
นะครับ
อ่าแต่กล้องไปฝั่งฝั่งนู้นนะ
ตัวหัวหัวเกียร์
อ่า
มาทางนี้ได้เลยครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
อ่า สำหรับคนที่สงสัยวิธีการใช้ระหว่าง
ครับผม
four low กับ four high
อ่าก็คือในความเร็วจริงๆนะครับพี่นิวที่กำหนดมาเนี่ยถ้าเปลี่ยนจาก two high มาเป็น four high เนี่ย
ครับผม
เราสามารถที่จะหมุนได้เลยในความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับแต่ถ้าเกิดในขณะที่ใช้งานที่จะเป็น
อ่า อ่า
four low เนี่ย ลูกค้าต้องกดลงก่อน นะครับพุทลงไปแล้วก็เดินมันนี้
อ่า
นะปกติมันจะหมุนไม่ได้นะครับพี่นิวต้องพุทลงไปนิดนึงนะบางทีลูกค้าบอกว่ามันหมุนไม่ได้หรือเปล่าต้องพุทลงไปนิดนึงนะครับแล้วก็หมุนมาเป็น
อืม ต้องกดลงไป
four low
แล้วแล้วมันต่างกันยังไงครับวิธีการ
ก็คือตัวเนี้ย
สำหรับสถานการณ์ไหนบ้าง
ตัวเนี้ยมันเป็นสถานการณ์ที่ถ้าเป็น four high เนี่ยเราสามารถใช้ในตอนที่รถขับเคลื่อนอยู่ได้เลยครับพี่นิวไม่เกินความเร็วหนึ่งร้อย
อ่า
นะครับ เราสามารถหมุนได้เลยในกรณีเฮ้ยฝนตก
อ่า
กลัวรถลื่นไถลอยากให้รถทำงานสี่ล้อ
อ่า
สามารถหมุนจาก two high มาเป็นอ่า two four high ได้เลยนะครับ
อ่า
แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเนี้ย four four low เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนว adventure แล้วพี่นิวนะครับ
อ่าสายลุย
ออกทริปสายลุยแล้วมาพร้อมกับระบบ Main Terrain
อืม อืม
ตัวนี้คือระบบเกี่ยวกับการลุย
อ่าแบบขึ้นเขาทางชันๆอะไรอย่างนี้
นะครับ ใช่ใช่ครับ MU-X ก็มีมาปรับมาเลย
ก็ปรับไป
ต
อั
วนี้คือ
ื ม
แนะนำความเร็วต่ำกว่า สามสิบ หรืออยากให้ชัวร์เนี่ย จอดดีกว่าถ้าเป็น
อ่า
four low นะครับในระยะจอดเลยจะดีกว่า
อ๋อ เฮ้ยพี่แตม
ครับผม
พี่แตมนั่งอย่างนี้เลยเหรอเบาะมันไม่ร้อนไม่อะไรเลยเหรอ
อุ้ยไม่มีไม่มีไม่มีแบบแสบหลังนะ
เฮ้ยรถรถรถมันจอด <laughs> รถมันจอดกลางแดดเปรี้ยงๆเลยนะ
ใช่อาจจะตากแดดเดี๋ยวผมกล้าขึ้นนั่งได้เลยเพราะอะไรนี่
คือก่อนหน้านี้ตากล้องถ่ายไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะจอดกลางแดดไว้อะ
นะครับ ตัวนี้ฮะ เป็น Coolmax นะครับ
อ่าเป็นเบาะ Coolmax
อ่าบอก Coolmax ไม่อมความร้อนเนี่ยผมกล้า
อ๋อไม่น่าเลยอยู่ดีเมื่อกี้นั่ง
โดดขึ้นนั่งได้เลยอ่าพี่นิวตกใจฮะไม่ร้อนชินเลยผมชินละ
<laughs> ไม่ร้อนเหรอ นั่งคุยก็ดูอาการพี่อยู่ว่าร้อนไหม
ไม่ร้อนไม่ร้อนจริงอ่า
ร้อนปะตากล้องร้อนปะ
จริงๆแล้วถ้าบอยเป็นเบาะหนัง พี ยู หรือหนังสังเคราะห์เนี่ยขึ้นมาแสบเลยพี่แน่นอนสะดุ้งนี่ผมขึ้นนั่งเมื่อกี้นี่นั่งได้สบายเลยอากาศโอเคแหละปกติแต่ตัวเบาะจริงๆเนี่ยร้อนแสบหลังแน่ตัวนี้รับประกันครับเซลล์ทดลองให้ละโอเคครับเป็นเบาะ
อ่า อืม อืม อย่างนี้ผมไม่เอาเมียมาด้วยแล้วเพราะว่ามันมันไม่ร้อนต้องให้มันนั่งแบบร้อน
Coolmax ร้อน ครับผมประมาณนี้ครับตัวนี้คือขับเคลื่อนสี่ล้อ
ๆอ่า คันนี้ช่วงล่างเป็นไงบ้างครับ
ช่วงล่างเช่นเคยครับ ตามมาเลย เดี๋ยวดูด้านหน้าก็ได้ครับพี่นิว
อ่า
อ่าด้านหน้าเมื่อกี้เนี้ยก็คือจะมี Profender นะครับเป็น Queen Series
อ่า อ่า
ด้านหลังนะครับตัวนี้ก็เสริมมาก็คือเป็น Piggyback
อ่า
นะครับ sub tank ตัวนี้คือด้านหน้าปรับ สิบหก ด้านหลังปรับ แปด ระดับ
อ่า
นะครับ
ตัวนี้ด้านหลังปรับแปดระดับ
อ่าเป็น piggyback ครับผมมีแท้งติดเข้ามา
ก็จริงๆเท่านี้มันก็เหลือแล้วเนาะ
โอ้พี่นิว สุดยอดเลย feel เนี้ยขับดีที่สุดละ
ผ่อนเดือนประมาณเท่าไหร่พี่แตม
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าทั้งสองคันเลยนะครับ
คร่าวๆคร่าวๆ
ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยตัวรถนะครับราคาที่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น
อ่า
เก้าพัน บวก
หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ในเครื่องขับในเครื่องสามพันขับสี่
อ่า
สีขาวมุกสีเดียวที่บวกเพิ่มหมื่นสอง
อ่า
นะครับพร้อมแต่งแบบนี้อย่างที่พี่นิวเห็นเลยผมของงบแสนห้า
แสนห้า
ผ่อนเจ็ดปีประมาณงวดละสองหมื่นต้นต้น
โช้ค ยางล้อ
โช้คยางล้อ
อ่าล้อเลนโซ่ด้วยนะ
คิ้วล้อ ล้อเลนโซ่ไม่ใช่เอาล้อไก่กาใส่ให้นะ
ไม่ได้เอาล้อ อ่าใช่เป็นล้อเลนโซ่นะครับ
อ่า ล้อเลนโซ่ยาง บี เอฟ นะครับ
แท้นะแท้
ล้อเลนโซ่แท้รับประกันตลอดอายุการใช้งาน
ใช่ครับโครงสร้างตลอดชีวิตครับสี่สองปีครับ
อ่า ผมว่า ครับ
นิวอยากไป test รถจังเลยใครจะพานิวไป
เดี๋ยวรอ พี่เอ๋
อ่ะ
เอารถพี่เอ๋ไป
มาพี่เอ๋อยู่ไหนครับ
ได้เลย เดี๋ยวตามให้
อ่า